หลวงพระบาง เมืองงาม อารามหุ่งเฮือง งามผู้ตั้งกลางใจเมือง เลือเรื่องวัฒนธรรม เมืองนงสินไหม ขวัญใจนักท่องเที่ยว เอ้อหลามใส่สะขาน งานส่งเฮือเดือนเก้า เมืองเกี่ยวคำหวาน ตำนานเมืองขับทุ่ม วัดเก่าแก่มากมี ตาดกวางซี ตาดแส่ ถ้ำติ่ง มิ่งขวัญ มรดกโลก ลือซา Sakjeuk Channel ขอจูมือพระเดชพระคุณทาน หับสมภาพบรรยากาศ ในวันแห่โวมือสุดท้าย ซึ่งบรรยากาศจะเป็นจังไรนั้น ฝากพระเดชพระคุณทานติดตามไปพร้อมๆกัน หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจอันมหาศาล ขอทานจงกดให้เด สายน้ำค้านกอดเกี่ยว โอบล้อมหลวงพระบาง สมกับเป็นเมืองงามดังผู้คนกล่าวไว้ เมื่อได้ไปยามยื้อหลงเสน่ห์หัวใจวัน เสียงปากหวานๆเว้าเนิ่นๆ ได้ฟังแล้วจื่อบ่ลืม อ้ายยังจำวันนั้น งานบุญไหลเฮือไฟ เป็นขบวนใหญ่หลวง เหยียดยาวสุดตาอ้าย เฮาทั้งสองหมายมั่น ลอยกระทงแสนสดชื่น จนอิ่มน้ำต่างเข้าได้ล้มเจ้าสาวเมืองหลวง ไปนบนอบน้อม อยู่ที่วัดเสียงทอง งามหลายเดโค้งหลังคา เจ้าเศรษฐาได้สร้างไว้ ได้ส้มหอโกดกวง ลิงหลายประดับเด่น ได้ขอพรพระนอนและพระมาร ตาหวานนั่นพาอายไป เหมือนว่าบุญทรงให้ ได้ไปกราบองค์พระบาง ได้ไปเห็นวังหลวง ตำหนักเล่าแต่ข้าวกี่ ได้เสียงซี่ท้ายไว้ หากเข้าสองจงมั่นแกน ดังผู้สีประดับฟ้า เอกอ้างหลวงพระบาง น้ำเดวัดแสนนั้น ที่ตักบาตรคนทั้งหลาย งามผาวัดสีแดง ยามต้องแสงตะเว้นขึ้น เห็นพระเณรย่างสายลาย เป็นขบวนยาวเหยียด ได้ตักบาตรห่วมเจ้าเป็นบุญสร้างแต่ปางหลัง นางเอ๋ย อ้ายบ่เคยลืมได้ บุญปีใหม่กุดสงกรานต์ ในวันแห่สังขาร แห่วอผู้คนล้น เฮาทั้งสองเปียกน้ำ ซุมหนุ่มสาวสาดมาใส่ ประเพณีที่สืบไว้ ว่าม่วนแท้หลวงพระบาง คิดมาฮอดตอนคั่ง บุญเดือนเก้า แข่งเฮือ จัดได้สวยงามหลาย ทั่วอาณามาโฮมตุ่ม ซุมผู้สาวใหญ่น้อย เชียร์ชมสมบุญใหญ่ เลาะโลดลาดแต่เช้า ผู้คนล้นจับจ่ายของ แซ่บหลายโอ อาหารน้อง มีเอาะหลามและแจ่วบอง เฮาทั้งสองนั่งทาน มีไข่แผ่นเป็นของแก้ม อ้ายนั้นแนมแต่นางน้อง สองสายตาบ่เป็นอื่น ทุกวันคืนอยากอยู่ใกล้ บ่หายห่างดอกห่างลา ภาพติดตายังจำได้ น้ำตกตาดกวางซี มีเจ็ดชั้นงามตา จังแม่นสมพระทัยอ้าย เฮาทั้งสองลอยล่อง น้ำใสเย็นแสนสดชื่น อาบหมดคืนก็อาบได้ คันมีน้องนั่นอยู่นำ เลาะขึ้นเหนือเขตก้ำ สมถ้ำติ่งงามตา มีพระพุทธรูปหลายพันองค์ ผู้ใดเดสร้างไว้ มีลิงลายขวัดแต้ม อัศจรรย์ใจยิ่ง เป็นมูลมั่งสร้างไว้ ให้เฮาได้บูชา สาธุ โอ้ยหนอ อ้ายคิดเห็นแต่หน้าเจ้า ยามขึ้นรถไฟลากลับ หากว่าบุญมีพอ คงได้เป็นดอกผัวน้อง ฮักเฮาสองจงคงมั่น อย่าปันใจให้ชายใหม่ สิกลับมาบาดหน้า พาพ่ออ้ายดอกมาขอ พะนางเอ๋ย สำหรับคลิปนี้เองก็บ่มีหยังหลาย เป็นความประทับใจที่แอดมีโอกาสเดินทางไปชม ขบวนแห่วอมื้อสุดท้ายที่เมืองมรดกโลก ซึ่งจัดขึ้น เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ สิบมื้อสิบคืน และแอดก็มีโอกาสเห็นขบวนแห่ก่อนกำลังต่างๆ ทั้งสาวหนุ่มเยาวชน วัยหนุ่ม วัยทอง และขบวนของพระสงฆ์ ເຊິ່ງຢຽດຍາວສຸດສາຍຕາ ເປັນຄັ້ງແລກ ແລະ ຄັ້ງທຳອິດທີ່ແອດມີໂອກາດໄດ້ເຫັນພາບທີ່ແສນຈະຕື່ນຕັນ ແລະ ປະທັບໃຈຕໍ່ປະເພນີ ແລະ ວັດທະນະທຳຂອງຊາວເມືອງມໍລະດົກໂລກແຫ່ງຫຼວງພະບາງ. ແອດເອງຮູ້ສຶກພາກພູມໃຈທີ່ມີໂອກາດໄດ້ມາສຳຜັດກັບບັນຍາກາດ ແມ່ນແຕ່ແອດເປັນຄົນລາວ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍໄດ້ສຳຜັດບັນຍາກາດ ເມືອງທີ່ມີມົນຂັງ ເມືອງທີ່ເຄີຍວ່າເປັນເມືອງເຈົ້າ ເມືອງຈອມ ເມືອງທີ່ເຄີຍມີຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ໃນອະດີດ ແລະ ຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ເຫຼົ່ານັ້ນກຳລັງຖືກພຣີເຊັນຈາກລຸ້ນຕໍ່ລຸ້ນ ເພື່ອໃຫ້ແຂກຕ່າງດ້າວ ທ້າວຕ່າງແດນໄດ້ມາສຳຜັດເຊັ່ນກັນກັບແອດ. ສຳນຽງສຽງເວົ້າຫຼວງພະບາງຍັງຄົງຈົດຈຳຢູ່ໃນຫູ ຢູ່ໃນຫົວ ຢູ່ໃນສະໝອງ ຄຳເວົ້າຈາແສນນຸ້ມນວນ ອ່ອນຫວານ ບວກດ້ວຍເອື້ອອາຣີໄມຕີຈິດຂອງຊາວຫຼວງພະບາງ ເຊິ່ງເປັນເອກະລັກຫາທີ່ປຽບບໍ່ໄດ້. ອາຄານບ້ານຊ່ອງ ຕຶກສະຖານທີ່ລາຊະການ ບໍລິສັດ ຫ້າງຮ້ານຕ່າງໆ ລ້ວນແຕ່ຖືກອະນຸລັກໄວ້ຢ່າງສວຍງາມ ຫາທີ່ປຽບບໍ່ໄດ້. ບໍ່ວ່າວັນເວລາຊິຜ່ານໄປຫຼາຍສິບປີ ຫຼາຍຮ້ອຍປີ ແຕ່ຕຶກອາຄານບ້ານຊ່ອງເຫຼົ່ານັ້ນຍັງຄົງຮັກສາຄວາມເປັນເອກະລັກ ປຽບສະເໝືອນສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນຍັງຄົງຄອຍການກັບມາຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວເພື່ອມາຊົມຕົວເມືອງນີ້ອີກຄັ້ງ. ຂໍຈາກລາດ້ວຍພາບບັນຍາກາດອັນມ່ວນຈາກຂະບວນກ່ອນກຳລັງຕ່າງໆ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ກຽດຕິດຕາມລາຍການໂດຍດີສະເໝີມາ. ຂໍຄວາມສຸກໂຊກດີຈົ່ງເກີດແກ່ມິດລາຍການທຸກໆທ່ານ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ Sakjeuk Channel ເຕັມໃຈຫາມາໃຫ້ເບິ່ງ.